สูตรระเบิดตาดอกก็คือสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นให้พืชผักสวนครัวต่างๆออกดอกได้ดีแตกตาดอกได้เยอะพัฒนาเป็นผลต่อไปได้เยอะขึ้นซึ่งสูตรนี้สามารถทำได้จากวัสดุใกล้ตัวและก็ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้ขั้นตอนแรกให้เราจี่ขนมปังสองแผ่นลงไปแช่ในน้ำซาวข้าวประมาณสามร้อยห้าสิบซีซีให้เราใช้ช้อนกดลงไปให้จมน้ำจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งช้อนแล้วก็คนน้ำตาลทรายแดงให้ละลายหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะแช่ สามถึงสิบสอง ชั่วโมงครับนี่ก็คือตัวอย่างที่เป็นแล้วพร้อมใช้งานแล้วต่อจากนั้นเราก็จะนำมากรองใส่กับอุปกรณ์ในการฉีดพ่นจะไม่มีการละลายน้ำอีกทีนึงนะครับเราจะนำตัวนี้ไปฉีดพ่นเลยส่วนที่เป็นเศษนะครับเราก็จะนำไปใช้ในการบำรุงดินเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้าฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งสำหรับสูตรนี้นะครับโดยปกติแล้วเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้กับพวกพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพวกพริกพวกมะเขือเปราะมะเขือพวงต่างๆรวมไปถึงพวกมะเขือเทศด้วยใช้กับพืชในกลุ่มของมะนาวได้เป็นอย่างดีอายุของพืชที่เหมาะกับการใช้งานก็คือในช่วงระยะกำลังที่จะแตกดอกเราควรที่จะใช้ในการกระตุ้นเพื่อให้แตกดอกได้พร้อมกันแตกดอกได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็แตกดอกได้เยอะทำให้ดอกบานแล้วก็มีขั้วเหนียวจะได้ติดผลได้ดีขึ้นแล้วก็ขยายขนาดผลได้ด้วยซึ่งจะช่วยในการเพิ่มผลผลิตได้อีกทางหนึ่งและยังเป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายอุปกรณ์หาง่ายช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรลดการใช้ฮอร์โมนต่างๆลงไปอีกส่วนหนึ่งและก็ยังไม่มีสารตกค้างไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้บริโภคสำหรับสูตรระเบิดตาดอกสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอสูตรระเบิดตาดอกสูตรระเบิดตาดอกก็คือสูตรที่เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นให้พืชผักสวนครัวต่างๆออกดอกได้ดีแตกตาดอกได้เยอะพัฒนาเป็นผลต่อไปได้เยอะขึ้นซึ่งสูตรนี้สามารถทำได้จากวัสดุใกล้ตัวและก็ใช้เวลาหมักไม่นานก็สามารถนำไปใช้งานได้สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีสิ่งแรกเลยก็คือน้ำซาวข้าวหนึ่งแก้วมีขนมปังสองแผ่นมีน้ำตาลทรายแดงมีช้อนแล้วก็มีกระบอกสำหรับฉีดพ่นสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกให้เราจี่ขนมปังสองแผ่นลงไปแช่ในน้ำซาวข้าวประมาณสามร้อยห้าสิบซีซีน้ำซาวข้าวจะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และธาตุอาหารต่างๆสำหรับการกระตุ้นให้พืชต่างๆเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สามารถที่จะบำรุงได้ทุกส่วนตัวขนมปังทำมาจากข้าวสาลีซึ่งเป็นข้าวที่มีโปรตีนสูงเราจะอาศัยโปรตีนที่มีอยู่ในขนมปังพืชเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วใส่ขนมปังลงไปในน้ำซาวข้าวแล้วให้เราใช้ช้อนกดลงไปให้จมน้ำจากนั้นเราก็เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปหนึ่งช้อนแล้วก็คนน้ำตาลทรายแดงให้ละลายเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ได้มากขึ้นแล้วก็พืชสามารถที่จะนำเอาไปใช้งานได้หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราจะแช่ สามถึงสิบสอง ชั่วโมงข้อควรระวังในการแช่นะครับระวังในเรื่องของพวกมดพวกแมลงต่างๆควรเก็บให้มิดชิดหลังจากที่เราแช่เป็นเวลา สามถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ครับนี่ก็คือตัวอย่างที่เป็นแล้วพร้อมใช้งานแล้วต่อจากนั้นเราก็จะนำมากรองใส่กับอุปกรณ์ในการฉีดพ่นจะไม่มีการละลายน้ำอีกทีนึงนะครับเราจะนำตัวนี้ไปฉีดพ่นเลยสำหรับส่วนที่เป็นเศษนะครับเราก็จะนำไปใช้ในการบำรุงดิน ตัวอย่างการใช้งานในวันนี้นะครับเราจะใช้กับพริกที่เราปลูกในกระถางซึ่งอยู่ในระยะกำลังที่จะออกดอกเราก็จะนำมาฉีดพ่นให้ทั่วนะครับให้โดนทุกส่วนของพริกนะครับและช่วงเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับช่วงที่มีหมอกเยอะๆอากาศเย็นจะได้ผลดีฉีดพ่นได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้งสำหรับสูตรนี้นะครับโดยปกติแล้วเราจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้กับพวกพืชผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นพวกพริกพวกมะเขือเปราะมะเขือพวงต่างๆรวมไปถึงพวกมะเขือเทศด้วยใช้กับพืชในกลุ่มของมะนาวได้เป็นอย่างดีสำหรับอายุของพืชที่เหมาะกับการใช้งานนะครับก็คือในช่วงระยะกำลังที่จะแตกดอกเราควรที่จะใช้ในการกระตุ้นเพื่อให้แตกดอกได้พร้อมกันแตกดอกได้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็แตกดอกได้เยอะทำให้ดอกบานแล้วก็มีขั้วเหนียวจะได้ติดผลได้ดีขึ้นแล้วก็ขยายขนาดผลได้ด้วยซึ่งจะช่วยในการเพิ่มผลผลิตได้อีกทางหนึ่ง ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับสูตรระเบิดตาดอกสูตรนี้นะครับจะทำให้ดอกเนี่ยมีปริมาณที่เยอะขึ้นขั้วเหนียวขึ้นสามารถพัฒนาเป็นผลได้ดีขึ้นแล้วก็เพิ่มขนาดของผลได้ดีขึ้นและยังเป็นสูตรที่สามารถทำได้ง่ายอุปกรณ์หาง่ายช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรลดการใช้ฮอร์โมนต่างๆลงไปอีกส่วนหนึ่งและก็ยังไม่มีสารตกค้างไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานและผู้บริโภคใช้เวลาหมักไม่นานแล้วก็สามารถที่จะใช้กับพืชได้หลายชนิดถือว่าเหมาะกับคนที่ปลูกพืชไว้กินเองท่านที่สนใจก็สามารถนำไปทดลองทำดูได้สำหรับสูตรระเบิดตาดอกสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ